สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็มาเจอกันตามสัญญานะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงเลขคู่ดับนะครับ คู่ดับสองตัวล่างนะครับ ไปกลับ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม งวดก่อนก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับ ผมลงให้นะครับ แต่ไม่ใช่ภาพนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เปลี่ยนภาพใหม่นะครับผมจะได้ไม่ซ้ำจำเจนะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะให้ดับไว้อยู่ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สอง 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 สาม สาม สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สอง แปด แปด สอง แปด แปด นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สักใบสองใบหรือว่าหลายๆใบนะครับผม ถ้าติดเลขกลุ่มนี้นะครับ เบามือได้ให้เบานะครับผม แต่ไม่ให้ตัดทิ้งเลยเสียทีเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนๆรักจริงๆชอบจริงๆเคยซื้อสิบใบสิบห้าใบนะครับผม ถ้ารักจริงๆก็ให้ลดเหลืออยู่ที่สองใบสามใบนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเผื่อเลขดับผมหลุดนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับผม มีเพื่อนๆกี่คนนะครับแชร์กันไปนะครับ แชร์กันไปออกไปนะครับผม อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้ จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม